สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นั่นเองนะคะสำหรับหน้า สิบสอง ก็จะเป็นการอ่านเรื่องค่ะแล้วนำไปตอบในหน้าที่ สิบสาม นั่นเอง โจทย์ของเขาบอกว่ายังไงเขาบอกไว้ว่าอ่านเรื่องต่อไปนี้ค่ะ แล้วเขียนสรุปประโยชน์ของการอ่านเป็นแผนภาพความคิดนะคะ ก็จะให้เรื่องมา แล้วเราก็ไปสรุปว่าการอ่านเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ไปเขียนสรุปประโยชน์ของการอ่านในหน้าที่ สิบสาม เนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาอ่านเนื้อเรื่องที่เขาให้มาก่อน ชื่อเรื่องก่อนค่ะ ชื่อเรื่องคือหนังสือคือโลก เนื้อเรื่องเขาบอกไว้ว่า วันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยัง หลายคนงุนงงที่จะตอบคำถามนี้ หนังสือมีอยู่มากมายวางแผงในร้าน และริมถนน จำนวนพิมพ์ของหนังสือแต่ละฉบับ ไม่ได้หมายถึงจำนวนของผู้อ่านเสมอไป หนังสือคืออาหารสมอง ก่อให้เกิดปัญญาทุกถ้อยคำในแต่ละหน้าของหนังสือ คือความรู้สึกนึกคิดอันเกิดแต่ภูมิปัญญาของผู้เขียน การอ่านหนังสือจึงเป็นกระบวนการทำงานทางความคิด ร่างกายต้องการอาหารเพื่อความเจริญเติบโตฉันใด อาหารสมองที่สำคัญคือหนังสือ วันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยัง และเขาก็มีกลอนมาให้ หนังสือเป็นเครื่องมือสื่อความคิด ปรุงชีวิตประดิษฐ์เป็นเส้นอักษร เป็นเรื่องราว เป็นรูปภาพ เป็นกาบกลอน เป็นอาภรณ์แห่งปัญญา เป็นคำคนนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้แต่งลงชื่อหนังสือที่มาไว้เนาะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ของการอ่านจากเรื่องนี้นะคะ เขาสอดแทรกว่าอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ การอ่านหนังสือเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านมาเลย เขาบอกว่าอาหารคือเราร่างกายเราใช้อาหารในการเจริญเติบโต สมองเราก็ใช้อะไรคะ ใช้หนังสือใช่ไหม เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการอ่านนะคะ ก็คือเขาจะเป็นนะคะ เป็น ปึง เป็นอาหารสมอง ไม่ใช่สมองไปหยิบหนังสือมากินนะ แต่หมายถึงการอ่านก็จะทำให้เรามีความรู้ใช่ไหมคะ เป็นอาหารสมองที่สำคัญ ต่อมาค่ะ พอเราอ่านหนังสือเยอะๆ เราก็จะมีความคิดมากยิ่งขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็ก่อให้เกิดปัญญานะคะ ปัญญา ปื๊บปื๊บปื๊บสติปัญญานั่นเอง อันต่อมาค่ะ ได้รู้ความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนก็คืออารมณ์ประมาณว่าเราได้รับรู้ว่าคนคนนี้เขามีความคิดยังไงในการถ่ายทอดออกมา เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เขามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ ได้รู้ความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิดของของใครของผู้เขียนนะคะ ของผู้เขียน อันต่อมานะคะ ประโยชน์ต่อมา เราจะได้มีการพัฒนากระบวนการทางความคิดนั่นเองนะคะ พัฒนา กระบวนการ กระบวนการ ทางความคิด นี่นะคะ อันต่อมาค่ะนำความรู้มาพัฒนาตนเองอ่าเขาเวลาเราอ่านหนังสือใช่ไหมเราก็จะสามารถนำความรู้ที่สอดแทรกอยู่ในหนังสือเนี่ยนะคะ มาพัฒนานะคะมาพัฒนาตัวเองได้นะคะ ในที่นี้อ่ะก็คือตนเอง อันสุดท้ายค่ะก็คือง่ายๆจบๆไปเลยคือได้ความรู้นะคะ ได้ความรู้จากเรื่องที่อ่านนะคะ เราจะได้ความรู้จากเรื่องที่อ่าน เราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับปลาดาว ดาวทะเล เราก็ไปอ่านเรื่องปลาดาว อยากรู้เรื่องหมึกก็ไปอ่านปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ความรู้เพิ่มขึ้น สนใจเรื่องไหนก็อ่านเรื่องนั้น เราก็จะได้มีความรู้มากๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการอ่านนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้นะคะเราจะเปิดต่อมาในหน้าที่ สิบสี่ ต่อเลยนะคะ สิบสี่ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ เขียนมารยาทที่ดีในการอ่านโดยอธิบายเป็นความเรียงสั้นๆ ความเรียงสั้นๆก็คือเหมือนจะเป็นการเขียนให้เป็นเรื่องสั้นก็ได้นะคะ เอาง่ายๆคือเขียนเป็นเรื่องสั้นนั่นเอง ปกติเนี่ยถ้าเราบอกว่าเขียนมารยาทที่ดีในการอ่านเราก็จะมาละ ข้อที่หนึ่งอ่านเงียบๆ ข้อที่สองไม่ส่งเสียงดังอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เขาไม่อยากได้เป็นข้อๆ เขาอยากได้เป็นเรื่องเป็นราว เอ่อ ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิม ไม่เอาแบบเป็นข้อ ต้องเป็นความเรียงสั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ วันนี้ช่วงพักกลางวันปูเป้และเพื่อนๆนะคะ ไปอ่านหนังสือในห้องสมุดทุกคนพยายามเดินให้เบาที่สุด เพื่อไปหยิบหนังสือที่ต้องการอ่านแล้วจึงนั่งอ่านอย่างเงียบๆโดยไม่เดินไปมา เพราะอาจเป็นการรบกวนคนอื่น เมื่อถึงเวลาเรียนก็พากันเก็บหนังสือเข้าที่เดิมอย่างเรียบร้อย มาเรามาดูกันนะคะว่ามีมารยาทที่ดีในการอ่านข้อไหนบ้าง อันแรกเลยนะคะคือการพยายามเดินให้เบาที่สุดนะคะ ก็คือการเข้าห้องสมุดเนี่ยเราจะต้องเดินแบบให้มันเบาที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปรบกวนคนที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมคะ ไปหยิบหนังสือที่ต้องการ จากนั้นเวลาอ่านทำไง มานั่งอ่านอย่างเงียบๆนะคะ แล้วก็ไม่เดินไปไหนมาไหน เพราะอาจเป็นการรบกวนคนอื่น และสุดท้ายนะคะ พอเราจะไปเรียนต่อหรือว่าเราจะกลับออกมาแล้วนะคะ ก็คือไม่อ่านต่อละ เราก็ต้องเก็บหนังสือเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็เป็นมารยาทที่ดีในการอ่านโดยการที่เราอธิบายเป็นความเรียงสั้นๆแบบนี้ โดยไม่เขียนเป็นข้อๆนะคะ ทุกคนก็ลองไปแต่งดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ หน้า สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ไว้เจอกันใหม่ในหน้าที่ สิบห้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย